สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก แนวทางแรกจะเป็นแนวทางวิ่งบน เลขวิ่งสามตัวของแอดโจอี้ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มาสองตัวนะครับ มีหกกับเก้าทุกท่าน หวยออกเก้าศูนย์หกเนาะเข้าตำแหน่งหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วย งวดก่อนหน้านั้นอีกงวดหนึ่งทุกท่านสูตรของอาจารย์มาครบบนเลยนะครับงวดที่ออกเก้าศูนย์เจ็ดสูตรของอาจารย์ได้เจ็ดเก้าศูนย์ สองงวดหลังสุดประมาณนี้ครับงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือสูตรฝั่งทางขวามือสุดครับ สูตรของอาจารย์ได้หกเจ็ดแปดทุกท่านหกเจ็ดแปด ตามนี้ครับแนวทางวิ่งบนของแอดโจอี้ มาลุ้นกันทุกท่านตัวไหนจะมาวิน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นบนคู่คี่ครับงวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้ เลขคู่ทุกท่านเด่นบนเลขคู่ก็จะมีศูนย์ สอง สี่ หก แปดครับ ใครตามสูตรไหนของอาจารย์อยู่ก็แคปหน้าจอเอานะครับ ต่อมาก็แนวทางครบบนทุกท่าน ครบบนเลขเด่น แปดตัวงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มาครบอยู่นะครับมีเก้า มีหกแล้วก็มีศูนย์ งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้ สอง สาม หก เจ็ด แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ทุกท่าน สอง สาม หก เจ็ด แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ แนวทางครบบนของอาจารย์ครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางครบสองตัวบนทุกท่านครบสองตัวบน งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้หนึ่ง สาม สี่ หก เจ็ด ขออภัยครับหนึ่ง สาม สี่ หก เก้า สอง เจ็ดทุกท่าน ตรงนี้หนึ่ง สาม สี่ หก เก้า สอง เจ็ดเนาะ ใบนี้ข้อมูลครบสองตัวบน ไปดึงตัวเด่นกันดูครับ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลครบสองตัวบนสองฝั่งสิบตัว ขออนุญาตขยายนะครับ งวดใหม่จะอยู่ด้านล่างทุกท่าน ฝั่งทางซ้ายได้สองหกเก้าศูนย์หนึ่งนะครับสองหกเก้าศูนย์หนึ่ง แล้วก็ฝั่งทางขวาได้สามสี่ห้าเจ็ดแปดทุกท่านสามสี่ห้าเจ็ดแปดตัวค่อนข้างจะเล็ก แคปหน้าจอแล้วก็ไปขยายใหญ่ดูเพิ่มเติมครับครบสองตัวบนสองฝั่งสิบตัว ต่อมาครับ ใบนี้จะเป็นข้อมูลสิบบนตัวท็อป เลขเด่นจะมีอยู่ทั้งหมดห้าตัวทุกท่าน งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้สี่เจ็ดแปดสามห้า สี่เจ็ดแปดสามห้าทุกท่าน ใครตามสูตรไหนของอาจารย์อยู่ก็แคปหน้าจอเอา ถัดมาก็สอนอกะทินะครับเลขเด่นสี่ตัว สอนอกะทิของอาจารย์ได้ห้าสี่สองแปดทุกท่านห้าสี่สองแปด จัดไปครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสอนอเคเคทุกท่าน สอนอเคเคของอาจารย์ได้ศูนย์สามสี่ห้าแปดเก้า เลขเด่นของอาจารย์อยู่ตรงนี้ครับ ศูนย์สามสี่ห้าแปดเก้า สอนอเคเค ต่อมาก็เด่นล่างเลขเด่นสี่ตัว สูตรของอาจารย์งวดใหม่ได้สามสี่ห้าแปดทุกท่าน สามสี่ห้าแปดครับ ใบนี้ข้อมูลเด่นล่างเลขเด่นสี่ตัวเนาะ ถัดมาก็ข้อมูลล่างเลขคี่ทุกท่านงวดใหม่ได้เลขคี่ ก็จะมีหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าทุกท่านหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า ใบนี้เป็นข้อมูลแต้มรอสอนอนะครับลงให้ด้วยกันเลย แต้มรอสอนอของอาจารย์ได้ศูนย์หนึ่งสองสามแปดเก้าสี่ ศูนย์หนึ่งสองสามแปดเก้าสี่ อีกข้อมูลหนึ่งครับแต้มสอนอบนของอาจารย์ได้หนึ่งสองสี่เจ็ดแปดเก้า หนึ่งสองสี่เจ็ดแปดเก้า ตามนี้ครับแนวทางของแอดโจอี้ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดปุ๊รินทร์ใบนี้เป็นข้อมูลร้อยสิบหน่วยทุกท่าน งวดใหม่จะอยู่แถวด้านล่างสุดนะครับไล่เรียงดูได้ตามนั้นเลย หลักร้อยของอาจารย์ได้เก้าศูนย์หนึ่งหลักสิบได้ศูนย์หนึ่งสองสามสี่หลักหน่วยของอาจารย์ได้เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ อาจารย์บอกว่าแต้มศูนย์ ตรงนี้อาจารย์ให้มาชุดเดียวนะครับหกสี่ศูนย์ด้านล่างก็จะมีเก้าศูนย์หนึ่ง เก้าหนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งเก้าแล้วก็ศูนย์เก้าหนึ่ง ตามนี้ทุกท่านร้อยสิบหน่วยของแอดปุ๊รินทร์ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางบนครับหลักสิบแล้วก็หลักหน่วย หลักสิบ หลักสิบของอาจารย์ได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ หลักหน่วยของอาจารย์ได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ จับมัดรวมกันแล้ว ได้ตามนั้นครับ อยู่ตรงนี้มีอยู่สี่ชุดทุกท่าน อาจารย์ให้หลักร้อยมาสามตัวมีเลขเก้าเลขศูนย์แล้วก็เลขหนึ่งนะครับ ตามนี้ครับข้อมูลหลักสิบหลักหน่วยบน ถัดมาก็จะเป็นข้อมูลล่างทุกท่าน ล่าง จะมีอยู่ทั้งหมด สองสูตรนะครับทุกท่านสองสูตร งวดใหม่ก็จะอยู่แถวด้านล่างสุด ฝั่งทางนี้ได้แปดเก้าศูนย์อีกฝั่งหนึ่งได้ห้าหกเจ็ดครับจับมัดรวมกันดู แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดประมาณนี้ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลจับคู่ล่างนะครับจับคู่ล่าง ตามนั้นทุกท่าน คล้ายกับใบเมื่อสักครู่เลยนะครับ ถัดมาครับ ใบนี้จะเป็นข้อมูลชุดสามตัวสองตัวบนแล้วก็สองตัวล่าง ด้านบนสุดอาจารย์บอกว่าเด่นที่แต้มศูนย์ ชุดสามตัวของอาจารย์ก็มีศูนย์ หนึ่ง เก้า หก สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ เก้า แปด สี่ สองตัวบนก็ไล่เรียงลงมานะครับ ด้านล่างสุดก็จะเป็นข้อมูลชุดล่าง โชคดีรับวันแรงงานอาจารย์ว่างั้นทุกท่านแนวทางของแอดปุ๊รินทร์ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลแม่นล่างทุกท่าน แม่นล่างงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าเจ็ดหนึ่งครับ ในส่วนเลขเด่นตรงนี้อาจารย์วางไว้ที่ตำแหน่งหลักหน่วยก็มีเลขหนึ่งทุกท่าน ก็เข้าน้องหวยออกเจ็ดหนึ่ง งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวานะครับไล่เรียงดูได้ทุกท่าน ตามนี้เนาะอาจารย์บอกว่าตรงแค่นี้พอ วันที่ชัดเจนอยู่ด้านล่างนะครับ สองทับห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก แนวทางของแอดปุ๊รินทร์ครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดผู้บ่าวไทยย่อครับทุกท่านผู้บ่าวไทยย่อ ผมไม่ได้ลงให้นะครับงวดก่อนผมเจอมาพร้อมกับงวดใหม่ก็นำมาฝากทุกท่าน อาจารย์จะมีแนวทางครบบนครับเลขวิน งวดใหม่ได้ห้าตัว อยู่ในส่วนด้านล่างสุดทุกท่าน เลขวินของอาจารย์ก็จะมีศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด แปดนะครับศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด แปด อาจารย์จับเข้าคู่มาให้ได้ทั้งหมดสี่คู่ครับ มีศูนย์ หก แปด หนึ่ง หก แปด ศูนย์ เจ็ด แปด หนึ่ง เจ็ด แปด สองตัวก็หก แปดกับเจ็ด แปด งวดที่ผ่านมาจะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์นั้นมีเก้าศูนย์หกทุกท่าน ตามนี้นำมาฝากคุณผู้ชมเนาะชอบก็รับไปพิจารณาดูไม่ชอบก็ผ่านครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางครบสองตัวบนของแอดพฤหัส สูตรของอาจารย์ได้แปดเก้าสี่ห้าหกนะครับแปดเก้าสี่ห้าหกครบสองตัวบน ถัดมาก็จะเป็นข้อมูลคู่โต๊ดบนของอาจารย์ครับได้ทั้งหมดเก้าคู่ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งสี่ หนึ่งห้า แล้วก็หนึ่งหก ต่อมาก็จะเป็นแนวทางครบล่างของอาจารย์ทองก้อนครับ เลขเด่นจะมีอยู่ทั้งหมดห้าตัวทุกท่านได้เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สี่นะครับ เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สี่ทุกท่านแนวทางครบล่างของอาจารย์ทองก้อนเพชรสุพรรณ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างสิบหน่วย ของอาจารย์คนเพชรทุกท่านใบนี้สูตรสองนะครับสูตรสอง สูตรหนึ่งผมลงไปให้แล้วก่อนหน้านั้น สูตรสองของอาจารย์ได้ห้ากับเก้าทุกท่านห้ากับเก้าเด่นล่างสิบหน่วยครับ แนวทางของอาจารย์คนเพชร ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุดเต็มของน้าอ้วนทุกท่าน ชุดที่อาจารย์ติดดาวมาให้ก็มี อยู่ตรงนี้นะครับเป็นข้อมูลชุดสองตัวสี่แปด สี่เจ็ด ห้าเก้า ห้าแปดครับด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลชุดสองตัว ส่วนใบฝั่งทางขวาก็จะเป็นข้อมูลชุดตัดเน้นๆครับ ต่อมาก็เป็นข้อมูลของหนุ่มบรบือ เลขชุดสองตัวที่อาจารย์ให้มาก็จะมี ศูนย์ สาม เก้า สาม ศูนย์ สี่ เก้า สี่ ศูนย์ ห้า เก้า หกทุกท่าน ศูนย์ สาม เก้า สาม ศูนย์ สี่ เก้า สี่ ศูนย์ ห้า เก้า หก สองพฤษภาหกหกครับ ถัดมาก็จะเป็นข้อมูลสรุปล่างของอาจารย์ว่านเรศวร อาจารย์สรุปมาให้ สี่ชุดด้วยกันทุกท่านก็จะมีสาม เก้า เก้า สาม ห้า สามแล้วก็เก้า หกนะครับ ตามนี้ สาม เก้า เก้า สาม ห้า สาม เก้า หก สองพฤษภาหกหก ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ